โครงการอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ได้ทรงพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรหมู่ 3 บ้านเขาหัวแดง และพื้นที่ใกล้เคียง โดยต้องประสบปัญหาความทุกข์ยาก จากปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค รวมถึงการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร ความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานของราษฎรในพื้นที่แห่งนี้ ได้รับการขจัดปัดเป่าและคลี่คลายลงในวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2534 เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และทอดพระเนตรพื้นที่บริเวณโครงการอุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน ณ บ้านไทยประจัน ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ และโครงการสวนป่าสิริกิติ์ บ้านห้วยม่วง ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี หลังทรงทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎร ที่ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือ พระองค์จึงพระราชทานพระราชดำริ ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมชลประทาน พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างแหล่งน้ำแห่งนี้ขึ้น การดำเนินงานเพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มอบหมายให้สำนักงานชลประทานที่ 13 กรมชลประทาน เร่งดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดงขึ้น ภายใต้วัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับช่วยเหลือการเพาะปลูกของราษฎรที่อาศัยอยู่ในเขตโครงการ 2. เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และเลี้ยงสัตว์ในฤดูแล้ง 3. เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำให้ประชาชนไว้ใช้บริโภค โดยแล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2540 โครงการอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ มีลักษณะเป็นเขื่อนดิน สูง 17 เมตร ยาว 180 เมตร ความกว้างสันเขื่อน 6 เมตร มีปริมาณน้ำที่ระดับเก็บกัก 612,000 ลูกบาศก์เมตร อีกทั้งเพื่อให้การใช้น้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีศักยภาพในการส่งน้ำสู่หมู่บ้าน และพื้นที่การเกษตรของราษฎร ที่อยู่ห่างไกลจากอ่างเก็บน้ำ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมชลประทานยังได้จัดทำระบบส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไปยังพื้นที่การเกษตรของราษฎร โดยในช่วงฤดูฝนมีพื้นที่สามารถใช้ประโยชน์ประมาณ 1,000 ไร่ ส่วนช่วงฤดูแล้งมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ประมาณ 500 ไร่ อ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง นับเป็นอีกหนึ่งในโครงการพระราชดำริที่ได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่พสกนิกรชาวไทยในพื้นที่แห่งนี้ จนเกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อ่างเก็บน้ำเขาหัวแดงนะครับผมครับให้เกิดกับประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ครับคือหลักๆก็คือพื้นที่ของเกษตรกรรมก็จะมีเป็นพื้นที่ปลูกไม้ยืนต้นปลูกผักปลูกผลไม้นะครับเป็นหลักอย่างส่วนของโครงการชลประทานราชบุรีนะครับที่ในส่วนเข้ามาร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยรวมถึงการดูแลบำรุงรักษานะครับชลประทานราชบุรีเนี่ยก็คือประชุมร่วมกลุ่มนะครับมีการประชุมร่วมกลุ่มเราจะมีทุก2เดือน3เดือนร่วมกลุ่มนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนบริหารจัดการน้ำนะครับ
เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนในการใช้น้ำพระราชทานให้เกิดประโยชน์สูงสุด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมชลประทานยังได้ริเริ่มในการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดงขึ้น เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของเกษตรกรกับงานชลประทาน โดยตัวแทนของสมาชิกจะมีส่วนร่วมในการวางแผนการใช้ที่ดินและน้ำชลประทาน ให้เหมาะสมกับสภาพดินและปริมาณน้ำต้นทุนในแต่ละฤดูกาลเพาะปลูก เพื่อการประสานงานระหว่างสมาชิกกับหน่วยงานทั้งภาคราชการและภาคเอกชน เพื่อประโยชน์ของสมาชิก โดยกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2547 ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 94 คน พื้นที่เพาะปลูกรวม 391 ไร่ ทั้งนี้กลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง ด้วยระบบท่อส่งน้ำความยาวทั้งสิ้น 4.195 กิโลเมตร แยกเป็นสาย 1 ขวา 2.847 กิโลเมตร สาย 1 ซ้าย 1.348 กิโลเมตร โดยมีการควบคุมปริมาณน้ำให้เพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคในฤดูแล้ง ซึ่งได้จัดทำตารางการบริหารจัดการน้ำและกำหนดหลักเกณฑ์การจัดลำดับความสำคัญในการใช้น้ำในกรณีที่ปริมาณน้ำมีจำกัด
ก่อนที่จะมีสร้างอ่างตัวนี้นะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านอยู่ตามประสาวิถีชีวิตเดิมๆคือต้องอาศัยน้ำฝนในการเพาะปลูกนะครับเพาะปลูก ทำให้ชีวิตคือปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ได้แค่นั้นเพราะถ้าเป็นไม้ผลพวกนี้จะไม่มีแหล่งน้ำที่จะให้สำหรับ ในการเพาะปลูกได้แต่หลังจากที่ได้มีอ่างอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านแล้ว ตรงนี้วิถีชีวิตชาวบ้านก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนจากวิถีเดิมมาเป็นวิถีใหม่คือจะมีการเพาะปลูกไม้ยืนต้นขึ้นทำผักพืชผักสวนครัวขึ้น เพื่อเอาไปนำไปขายหรือจะกินอะไรพวกนี้นะครับพูดถึงสภาพความเป็นอยู่นะครับดีขึ้นครับดีขึ้นมาก เพราะว่ารายได้จากเดิมก่อนจะมีอ่าง แทบไม่มีเลยมีแต่ปลูกพืชประเภทข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พวกนี้ปีละครั้งแต่หลังจากนั้นมาจะมีพืชหมุนเวียนเช่นพืชผักนี้อย่างที่พูดได้ฟังตะกี้นี้แล้วก็มีหมุนเวียนขึ้นปีหนึ่ง 2-3 รอบก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ถ้าด้วยส่วนตัวผมในฐานะประธานแล้วไม่ต้องพูดว่าล้นพ้นแค่ไหนแต่ในฐานะชาวบ้านด้วยนะครับถ้าไม่มีโครงการตรงนี้ ที่พระองค์มาสร้างให้วิถีชีวิตชาวบ้าน คุณภาพชีวิตชาวบ้านจะไม่เป็นอย่างนี้ถือว่าเป็น โอกาสดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรเคารพบูชาแล้วก็ควรที่จะยึดถือควรที่จะรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณตลอดไปทั้งชีวิตทั้งชาวบ้านครับตรงนี้นะครับ
ในการบริหารงานกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจะมีคณะกรรมการที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาทำหน้าที่เพื่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่กรมชลประทานร่วมกันวางแผนจัดระบบการส่งน้ำการใช้น้ำการบริหารการบริการการซ่อมแซมและการบำรุงรักษาระบบชลประทานตลอดจนการอำนวยการต่างๆเพื่อให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์แก่การเพาะปลูกอย่างทั่วถึงมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับแผนการส่งน้ำของโครงการชลประทานโดยน้ำที่นำไปใช้จะคิดอัตราค่าบริการสำหรับพื้นที่เพาะปลูกที่ได้รับน้ำจากท่อส่งน้ำซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกลุ่ม โดยผู้ที่เป็นสมาชิกให้เก็บค่าบริการใช้น้ำพืชไม้ผลยืนต้นพืชผักล้มลุกอัตรา 30 บาทต่อไร่ต่อปีการเปิดน้ำลงสระอัตรา 15 บาทต่อไร่ต่อปีผู้ใช้น้ำอุปโภคบริโภคให้เก็บค่าบริการใช้น้ำภายในครัวเรือน ในอัตราครัวเรือนละ 50 บาทต่อปีต่อครัวเรือนน้ำแห่งชีวิตที่มาจากอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริยังสามารถช่วยทำให้เกิดการพัฒนาในอาชีพเกษตรกรรมอันเป็นอาชีพหลักของคนในพื้นที่จากเดิมที่มีปัญหาการขาดแคลนน้ำการปลูกพืชผลทางการเกษตรไม่สำเร็จแต่เมื่อมีน้ำที่มาจากพระราชหฤทัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลวันนี้ได้ทำให้พื้นที่แห่งนี้ได้กลายเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีสามารถส่งจำหน่ายทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงอย่างหลากหลายทั้งไม้ผลพืชผักพืชไร่เศรษฐกิจต่างๆและที่สำคัญทำให้เกิดอาชีพที่ดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสร้างรายได้ให้อย่างยั่งยืน
ตั้งแต่สร้างอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดงมาชีวิตการเปลี่ยนแปลงของ ชีวิตก็ดีขึ้นครับ มีการลดต้นทุนกำไรก็มากขึ้น ชาวบ้านก็อยู่ได้ครับดีครับเมื่อสมัยก่อนที่ว่ายัง ไม่มีอ่างต้องใช้เครื่องยนต์ปั๊มน้ำจากลำห้วยธรรมชาติขึ้นมาครับ รดต้นไม้ ถ้าบางปีก็แล้งในลำห้วยแห้งมันก็ไม่มีน้ำครับ แต่ทุกวันนี้พอสร้างอ่างแล้วดีขึ้นครับ น้ำ ใช้ได้สบายครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นแก่พวกข้าพุทธเจ้าและ เกษตรกรผู้กลุ่มผู้ใช้น้ำ ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล จึงนับเป็นอีกพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย จนทำให้เกิดการพัฒนาไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริแห่งการพัฒนานี้ มาเป็นหลักชัยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เพื่อการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยทั่วประเทศ